แม่หน่อยเดี๋ยวนะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเที่ยวหาพี่น้ำหนึ่งนะฮะ นานเลยครับไม่ได้มาถ่ายพี่น้ำหนึ่งครับ วันนี้อยู่บ้านพี่น้ำหนึ่งครับผม นี่ครับ วันนี้พี่น้ำหนึ่งมีนี่ฮะ นี่แม่ผมมาจังหวะพอดีเลยครับ พี่น้ำหนึ่งกำลังจะผัดเผ็ดปลาไหล
อ้าว จะผัดเผ็ดปลาไหล
หมาแจ๋วแวบแจ๋วแวบ อืม มีน้ำชาไหมเนี่ย น้ำชามีไหม
ไม่มีสิ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาให้เดี๋ยวผมไปเอาให้เดี๋ยวผัดก่อน นี่ครับเป็นแม่บ้านสีเรือนครับอยู่กับแม่ฮะ ดูแลแม่ครับหาอาหารให้แม่ทำกับข้าวกับปลา ชีวิตยังอยู่เหมือนเดิมไหมครับเนี่ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม <laughs> เหมาทุกวันไหม <laughs> รูปหล่อ
รวมๆแล้วก็วันละกักพอดี
หมดละกักนี่ครับยังรูปหล่อเหมือนเดิมครับดูนี่ครับแม่
วันละกักพอดี
พี่น้ำหนึ่งนี่สไตล์เขาครับรูปหล่อ มาเริ่มกันเลย จ้าเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวดูปลาไหลกันน่าจะพอดี สองนาที
ปลาไหลกี่ตัวเนี่ย
สี่
สี่ตัวเออได้ตัว
อยากไว้แม่หน่อย
เออได้ตัวมันเล็กเนาะ
อืม นี่ตัวใหญ่นี่ เนี่ยชิ้นใหญ่กว่านี้อยู่ข้างล่าง
ผัดเผ็ดๆอย่างเงี้ยป้าจะกินได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวทำให้เขาทั้งหาก
อ๋อจะทำให้ต่างหาก อ่าปรุงรสเลยครับ ใส่น้ำปลาลงไปเลย
อืม แล้วก็ใส่ไหล ถ้าปลาไหลรวนแล้วจะ เนื้อจะไม่นิ่ม
อืมต้องต้องผัดสด
อ่า ให้มีเลือดปลาไหลติดไว้นิดๆหน่อยๆผัดไปจะหวาน
ๆอืมใช่ปลาไหลมันต้องผัดสดๆบางคนก็ไม่ชอบกลิ่นคาวของปลาไหลนะ
รวน อ่าบางคนเขาก็รวน
รวนก่อน
หรือก็ไปล้างน้ำส้มสายชูอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เราชอบแบบเลือดปลาไหลครับ มันจะหวานเนี่ยเนื้อปลาไหลมันจะหวานกว่ารวน ของแท้ของแท้มาแจ๋วแล้วมันต้องจัดน้ำชาพี่น้ำหนึ่งแล้ววันนี้ดูแล้ว อะไรครับเนี่ยอะไร
โทษโทษด้วยถ้าใครมาช้าก็หมด
นี่ครับชูรส
หนึ่งช้อนชาพอดี
อืม
ช้อนเล็กพอดีอันนี้เนี่ย น้ำคุกคิก
อ
เกิดืแห้งไปก็
ม
ไปกินข้าวหน่อยไปสดหน่อย
อืม
อันนี้ล้างแล้ว
บึบบับบึบบับบึบบับ
ไม่เผ็ดเพิ่มลูกโดด
ปลาไหลนี่เป็นปลาที่เนื้อจะหวานนะฮะแล้วก็จะสุกง่าย ปลาไหล เป็นปลาที่ผมชอบมากครับปลาอันดับหนึ่งของผมคือปลาไหล ผัดเผ็ดต้มเป็ด ห่อหมกนี่ก็อร่อย ห่อหมกปลาไหลเนี่ยสุดยอด
อ่าพี่ขายตื่นแล้วได้ได้ได้กิน
นี่ครับใส่ลูกโดดลงไป
ใบยี่หร่า
ใบยี่ลา นั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะ ลูกโดดเพิ่มอีก
ถ้ามีกระถือว่านม่วงนะเดี๋ยวต้องไปไปขุด ยังไม่ได้ไปบรรยาตเลย
โคตรน่ากินนะ
ตอนแรกว่าจะใส่นี้สักหน่อยเดี๋ยวจะเสียรส ใส่อันนี้ไป แท็กไปเมื่อกี้ก็
ชิมเลยชิมเลย เอาไง ขาดน้ำปลาขาดน้ำปลาครับ อืมหัวแวด ชูรสยังไม่พอ
สักหน่อย
อืม แจ๋ว
อย่างนี้เนาะ
แจ๋วแล้วเนี่ยโอ้โหแต่ชิมตรงนี้ จะได้แล้วเนี่ย กินกินเลย อืม อร่อย แจ๋วแวบ อร่อยเกิน
อยู่ที่ตามพี่แกงอ่ะอันนี้พี่สาวตามพี่แกง
อืมมีพี่มดตำใช่ไหม
อ่า
อืมพี่แกงทำเองครับอร่อย
อ่า จะถึงเครื่องหน่อย
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวตัก ไปแก้มน้ำชาครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ที่หม่องครับผมจะมีหม่อง <laughs> โอ้นี่ครับวันนี้เราก็จัดน้ำชาครับ พี่น้ำหนึ่งรอแล้วครับปุ๊บเข้าไปครับ อืมเป็นไงเป็นไงเป็นไง อันนี้อะไรให้ผมไง
อ่า
เอา จัดครับผม อ๋อน้อง นานๆได้เจอพี่น้ำหนึ่งครับเดี๋ยวจัดน้ำชากันสักนิดหน่อยนะ
น้ำจันน้ำจัน
โอ้ย
มามา
โอ้ย โอ้สุดยอดครับ อืมอร่อยเกินแต่แวบ
อ่าผมก็เป็นน้ำหนึ่ง
เหมือนเดิมคนเดิม
เหมือนเดิม ขอกดไลค์กดแชร์ บ่าวไทยไร่มัน
ครับ
อย่าลืมนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยววันหน้าค่อย ถ่ายคลิปกันใหม่
โอเคครับอันนี้มาแค่พบปะพูดคุยนะครับให้รู้ว่าพี่น้ำหนึ่งยัง
ครับ อ่า โสดอยู่
ยังโสดไม่ ไม่ใช่ครับบอกว่า ยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังอยู่ ยังไม่ตายอ่า
ยังไม่ตายยังไม่ไปไหนนะครับผมอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
อ่า
แจ๋วแวบ